มาถึงข้างในบริเวณน้ำตกก้อหลวงแล้ว แต่ยังไม่ได้ถึงนะ ต้องเดินเข้าไปอีกประมาณห้าร้อยเมตร แต่นี่ให้ดูบรรยากาศนะนี่ โอ้โห ห้องน้ำมีสองฝั่งเลย นี่มีห้องอาบน้ำด้วย น่าจะสำหรับคนที่มานอนพักที่นี่นะครับ มาดูบรรยากาศโดยรอบนะ ดูนะ ดูนะ เดี๋ยวให้ดูนะ โอ้โห เดินบนรอบนะ ดูนะ โอ้โห คือต้นไม้ นี่นี่ดูต้นไม้ ต้นไม้ ต้นมันเริ่มเหมือนกันเลย ต้นมาเริ่ม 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 ดูดิ โอ้โห ให้ดูต้นไม้
ร่มรื่น
โอ้โห แล้วดูนู่นนะ ดูนู่น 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 ดูไปนู่น เห็นไหม นี่คือบ้านพัก
ไอ้นั่นบ้านพักนี่
เออ เหมือนเป็นห้องจัดเลี้ยงอะไรเงี้ยแหละ อันนี้เป็นลานบริเวณลานจอดรถละ ตอนเมื่อกี้ตอนเข้ามา ยังคิดว่าน่าจะเป็นคนแรกๆ แต่ไม่ใช่นะครับ โอ้โห ดูจากรถละ ในนี้มีประมาณสี่ห้าคัน แสดงว่าข้างในน้ำตกน่าจะมี น่าจะมีคนอยู่
สักสิบคน
อืม น่าจะมีคนมาก่อนหน้าแล้วล่ะ จากเนี้ยเดินเข้าไปอีกประมาณห้า ห้าร้อยเมตร ก็ประมาณครึ่งกิโล โอ้
ดีเลย
ไป
ใส่รองเท้า
<laughs> เป็นไงปะ เข้ามานี้ ข้างในนี้เป็นไงปะ
อืมเย็นดี
โอ้โหต้นไม้ต้นเริ่มเลยนะ
เย็นดีเย็นดี
รู้สึกแบบว่าเนี่ย ดูดิ ดูต้นไม้ดิ
สูงดี
นี่จะถ่ายมุมเสยนี่แบบต้นไม้ต้นเริ่มเลยนะ
ใช่
อืม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในนี้ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม โอเค
ได้ถ่ายด้วยไหม
ไม่เป็นไรป่ะ เดี๋ยวถ่ายข้างในดีกว่า ไป ไปปิดอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวมือถือมันจะพยายามหาเน็ต เสร็จแล้วแบตมันจะหมด
เดี๋ยวมันปิดเยอะอันนี้อะไรนี่
ปิดนี่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพยายามหาสัญญาณเน็ตตลอดเวลา ไปเดิน
อ๋อเมื่อกี้เอ็กปิดไอ้
ปิดไอ้ตัวนี้ไปเลย เพราะว่าถ้ามันหาสัญญาณไม่เจอแล้วแบตมันจะหมดเร็ว ปาเข้าใจไหม
คล้ายๆไอ้บนเครื่องบินอ่ะ
ใช่ เพราะว่ามันจะพยายาม มันจะทำ มันจะพยายามหาสัญญาณเน็ต
อืม
แล้ว
ถ่านมันจะหมดไว
<laughs> บอกว่าที่กางเต็นท์คือพื้นที่ส่วนรวมมาสัมผัสธรรมชาติ ไม่ใช่ที่จะมาเปลี่ยนที่กินเหล้าร้องเพลงเสียงดัง
อืม
ทำลายคนหมู่มาก โอ้ นี่ข้างล่างไป ได้ยินเสียงน้ำไหมปะ
อืม
แต่เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปข้างในก่อน
นี่ถ้าผู้หญิงเข้ามาเที่ยวกันคนเดียวนี่อันตรายเหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีคน
อื ม เอ็กว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่อุทยานอะไรเงี้ย
อืม
เดานะ เจ้าหน้าที่อุทยานก็มันก็ไม่น่าจะนั่นมาก หรือเปล่า
โอ้
ไป
มาแล้ว
ดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ ข้างในมันเป็นเหมือนป่าไผ่ ห้าม เด็ด เก็บ ต้นไม้ดอกไม้ใบไม้ผลไม้ ทุกชนิดห้ามจับน้ำทุกชนิด
ไม่ต้องเขียนละเอียดขนาดนี้ก็ได้นะ
อ๋อนี่ห้องน้ำเหรอเนี่ย
นี่ห้องน้ำบอก
อืมห้องน้ำ
เออใช่
โหนี่ต้นไม้ บ้านอะ
น้ำตกไปทางนี้หรือว่า
แม่แม่นั้นอันนั้นตกอีกอันหนึ่งเราไปน้ำตกอีกอันไปน้ำตกก้อหลวงก่อน
ตำหม้อหลวง มันก็คือน้ำตกกันเดียวกันนั่นแหละ
พื้นที่สำหรับปิ้งย่างนี่ ตกข้อเหลือง ลานกลางเทล เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม สบายสบาย
เกินนิดหน่อย
อากาศมันเย็นนี่แหละโอ้ ตรงนี้มันเป็นป่าไผ่เนี่ยว่ะโอ้โหสุดยอด
อืมอืม
สวยนะ
อืม ใคร เป็นซุ้มเลย
จริงๆนะถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีที่เดินเนี่ย อาจจะเป็นต้นไผ่นะเนี่ยเขาตัดออกบางส่วน เพื่อให้มันเป็นทางเดินหรือเปล่าเนี่ย ป้าว่าไหม
ก็ทำเป็นซุ้ม
ป้าคิดว่าเขามาปลูกเหรอ
น่าจะขึ้น
น่าจะขึ้นเองแล้วเขาตัดให้มันเป็นเกลี่ยให้เป็นทางเดินไง
อืม
เพราะคงไม่มานั่งปลูกหรอกมันเป็นป่าอยู่แล้ว แต่แค่
ไม่แน่ไม่แน่ ก็จะปลูกก็ได้
ไม่รู้ในกล้องได้ยินเสียงน้ำไหม
อืม
อืมต้อง
ถึง
ไม่รู้ในกล้องได้ยินเสียงน้ำแล้วนะ เพราะว่ามันไม่มีต่อไมค์นี่อะไรไม่รู้
อาจจะไม่แน่
อะไรครับ
ที่กองน้ำ
ของน้ำดื่มเหรอ
อืม
น้ำตกก้อหลวงอีก สองร้อยเมตร
นานๆเดินขึ้นเขาทีเมื่อยขาเหมือนกันนะ
<laughs> เมื่อเช้าเมื่อเช้าตอนแรกว่า จะ เมื่อตอนเช้าตอนแรกว่าจะเดิน
สองสาม
จะเดินขึ้นใน เอ่อ วัด อะไรนะลืมแล้วชื่อ ผาผาหลวง เสร็จแล้วปุ๊บตอนไปซื้อกาแฟที่เซเว่น น้องพนักงานเขาบอกว่า เขาแนะนำว่าถ้าเวลาเนี้ย เอารถขึ้นไปดีกว่า เขากลัวว่าเราจะพลาด ในการดูตอนพระอาทิตย์ขึ้น แต่ก็ไม่รู้นะไม่เคยเดินเหมือน <laughs> แต่พอรถขึ้นไปปุ๊บก็เลยเฮ้ย จริงๆทางมันก็ไม่ได้ยากอืม ไม่ได้ยากมากนะอืม เผื่อใคร จะ มาแล้วลองไป วางแผนกันดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นไปก่อนนะมันก็ดีเนาะใช่ไหมปะ
ใช่
คือไปขึ้นไปอ่ะเมื่อตอนมืด เราก็จะได้ไปเห็นตอนแสงแรก ตอนที่พระอาทิตย์มัน
ได้สัมผัสแสงแรกด้วย
ใช่
ได้สัมผัสความมืดด้วย
ใช่มันอาจจะยัง ยังไม่ขึ้นนะ แต่เสร็จแล้วมันค่อยๆขึ้นใช่ปะมันก็เห็นแบบขอบๆก่อน แล้วพอมันขึ้นมาปุ๊บขึ้นมานิดนึง ขึ้นมาติ่งนึง จนกระทั่งขึ้นมาจนมองไม่ได้แล้วอันนั้นแหละ นั่นคือเป็นพระเป็นลูกพระอาทิตย์ละ <laughs> มันก็จะได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง เฮ้ยเดินไปพูดไปหอบเหมือนเนี้ย <laughs> อ่ะใกล้ถึงแล้ว
นี่นี่ขนาดว่าออกกำลังกาย อยู่เรื่อยนะ
<laughs> เดินไปพูดไป น้ำตกก้อหลวง หนึ่งร้อยเมตร เมื่อกี้มีคณะหนึ่งออกไปแล้วเพราะฉะนั้น น่าจะเหลืออีกประมาณสามคณะ สามสี่คณะเนาะ เพราะรถมันมีอยู่สี่ห้าคัน
ใช่
แต่ก็ไม่แน่เขาอาจจะอยู่ในน้ำตกข้างล่างก็ได้ เฮ้ยป้าเห็นสีไหมเห็นสีไหม
ใช่
เห็นนะ เห็นสีไหม
อืม สี
มรกตอ่ะเออที่บอกไง
สีฟ้าฟ้า
เฮ้ยสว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 ย เฮ้ยเดี๋ยวป้าถ่ายรูปไปเพียบเลยเนี่ยนี่ <laughs> โหป้ามาเที่ยวนี่สบายเลยนะ ฟรี
ใช่ไม่ต้องเสียตังค์
เขาถามว่าอายุเกินหกสิบแล้วก็เลยบอกว่าให้ดูหน้าเลยถึงไหม
อืม รู้อย่างนี้แก่ไวๆก็ดีอภิสิทธิ์เยอะ
<laughs>
<laughs>
ได้สิทธิ์ลดนู่นลดนี่ รู้สึกว่า อะไรนะตั๋วรถ ใช่ไหม
ใช่ตั๋วฟรี
ตั๋วก็ลด โอ้โหถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้น้ำตกสูงเหมือนกันเนาะ
โอ้ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ นี่ดูด้านข้างดูด้านข้าง นี่ นี่นี่นี่ให้ดูให้ดู โอ้มันยื่นมือไม่ได้อ่ะ เห็นได้แค่นี้ เห็นได้แค่นี้ อืมเดินไปดูข้างหน้าหน่อยสิ นี่ไปดูน้ำดูน้ำ โอ้โห
ที่เขียวๆน่าจะต้องเดินลงไป
เดี๋ยวลองถ่ายรูปหน่อยสิโอ้ โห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 
นี่เขียวๆมัน
นี่ไง น้ำตก ก้อหลวง ถึงแล้ว โอ้โห สวยมาก เอานะ หนึ่งสองสาม โอเค ลงไปข้างล่างไหม จุดจุดที่เขาถ่ายกันนู้น เดี๋ยวไปดูข้างล่างหน่อยนะครับเป็นยังไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห สวยมาก ได้ยินเสียงไหม อืม ฟ้าถ่ายให้ไหม ฟ้า ฟ้าไปยืนข้างๆเนี่ย อืม นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละโอเคแล้วฟ้าตรงนี้แหละเนี่ย โอ้โห สวยงาม ดูดูป้าดูป้าดูป้าโอ้โหโอ้โห ดูท่าอันนี้ถ่ายวิดีโอปะ ถ่ายเป็นวิดีโอ โอ้โห มันสวยจริงๆเลยอ่ะ สวยมากๆเป็นไงปะ หน้าลงไปแช่ซะหน่อยไหม <laughs> หน้าลงไปแช่ซะหน่อยไหม
เอาหน้าลงไป
โอ้โหถ้าลงไปที่ตาย ฟ้าระวังนะระวังระวังหล่นนะ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห มือหนึ่งก็ต้อง ถือวิดีโอนะครับมือหนึ่งก็ต้องถือกล้อง โอ้โห สวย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  ดูบรรยากาศสิครับอันนี้คือน้ำ ที่ลงไป นี่ ดูบรรยากาศเลยครับโอ้โห เดี๋ยวลองดูซิให้เห็นไกลๆว่าเป็นยังไงบ้าง ที่ออกมา ดึงออกมาให้ยาวที่สุด นี่มามา ป้าดูนี่ป้า
ยาวยาว
อ่า สวยจริงๆดูน้ำดิ ให้ดูน้ำนะ ให้ดูน้ำดิใสไหม
อืมใสแจ๋วเลย
ใสไหม ใสแจ๋วเลยเนาะ
ใสมาก
ไปดูน้ำนี่เป็นสีออกสีเขียว
เสียดายไม่มีปลาเลย
นี่ถ้าลงไปแช่นี่น่าจะเย็นน่าดูนะเนี่ย เออ สวยสุดๆอืม
ไม่มีปลาเออไม่มี แล้วมีตัวเล็ก
อืม สวยปะ
ๆอืมน้ำใส
แต่ป้าหันมากล้องดิ โอ้โห
สดชื่น
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหนี่ เดินเข้ามาครึ่งกิโล ก็จะมาเจอสิ่งนี้ โอ้โหป้ายืนเท่เลยนะ เฮ้ยป้าระวังนะระวังหล่นนะ อือหือ โอ้โห เท่เลยนะยืนเท่เลยนะปะ เฮ้ยดีดีดี อ๋อนั่นเป็นอีกอันนึงไงปะ
ใช่
เดี๋ยวเราเดินลงไประหว่างทางเราเดินลงไปไปอันนั้น ปะระวังลื่นนะ
อันนี้เขาไม่ไม่ให้
เออเขาให้พอแล้วไม่ให้ลงไปแล้ว
เออ
นี่นะ ข้างล่างเนี่ยเป็นนี้ อันนี้เป็นแม่น้ำเอ้ยอันนี้เป็นน้ำตกไหลลงมา ไหลลงมา ไหลลงมา นี่ มีนักท่องเที่ยวอยู่คนคู่หนึ่ง โหน้ำใสสุดๆ เป็นไงปะ
เย็นเจี๊ยบเลย
ถ้าเอาถ้าเอาขาแช่ไว้นี่เป็นไง
โอ้ ขาวปุด
<laughs>
ๆอืม
แต่มันก็ใสมากเลยเนาะ อ๋อแต่ไอ้ที่ขัดขัดไอ้ที่ขัดขัด
อันนี้นี่แสดงว่าน้ำหินปูนเนี่ย
ไอ้ไอ้ที่ขัดขัดที่มันขุ่นๆมานี่คือที่หินใช่ปะ
ใช่ใช่
ไม่ได้อยู่ที่น้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คือจริงๆน้ำมันใส
ใช่น้ำใส
แต่ที่ขัดขัดออกไปก็คือติดที่มันหิน
ใช่คล้ายๆเป็นฝุ่น
อืม ดูดิเห็นดูนะเดี๋ยวดูมุมนะเดี๋ยวถ่ายมุมนี้ให้ดู สวยมากๆนี่ให้ดูมุมนี้นี่ ไป ดูดิ เดี๋ยวมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอีกกลุ่มนึงละ เดี๋ยวเราจะลงไป ด้านล่างตามน้ำตกนี้ แล้วก็ลงไปตรงนู้นอีกที่หนึ่งโอ้อันนี้เป็นจุดถ่ายรูปเลยนะครับมีป้าย น้ำตกก้อหลวงไว้สำหรับถ่ายให้เห็นว่าข้างหลังเป็นแบบนี้นะเรามีป้ายนะ
ก็หลวง
ใช
วอเตอร์
่
อ่า
อันนี้เป็นทางเดิน เดี๋ยวเราต้องแบ่งให้คนอื่นมาถ่ายมั่งนะ เดี๋ยวเรา
ใช่ใช่
พอละแค่นี้พอละเดี๋ยวเดินดูอีกรอบนึงให้ดู จะได้แบ่งแบ่งคนอื่นมั่งนะเดี๋ยวเรานั่งถ่ายนานเกินไปคนอื่นเขาก็รอนาน นี่ให้ดูบรรยากาศอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยวกลับละเอ้ยไปข้างล่างละ แต่ตรงนี้มันมีทางแยกไปเขาเรียกว่า ตาดสะดอ น่าจะเป็นจุดเล่นน้ำนะครับเห็นเขาชี้ไว้ ก็คือเป็นด้านล่างจากน้ำตกก้อหลวงอะแหละ เข้ามาด้านใน ก็เดินลงไป ทิศทางก็จะคือเดินใกล้เข้าไปกับน้ำอ่ะเนี่ยฟังเสียงน้ำดูนะเสียงน้ำมาจากทางนี้ใช่ไหม เนี่ยเสียงน้ำมาจากทางนี้ เสียงเนี่ยแล้วเราก็ตรงไปทางนี้ อืม ใส่เสื้อชูชีพด้วย
โอ้โห มีด้วยเหรอ
แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครลงหรอกหนาว
อืม
<laughs> หนาวขนาดนี้
อ๋อใช่เสื้อชูชีพแต่ว่าเขาให้ลง
ใช่เขาเป็นจุดเล่นลงเล่นน้ำ
อืมอืม
แต่ไอ้คิดว่าไม่มีใครลงหรอก เพราะมันหนาวขนาดนี้ปะ แล้วอย่างป้าลงไปป้าก็ไม่ลงไม่ได้ด้วย เพราะมันเสี่ยงเพราะป้าตอนนี้ป้าความดันสูงอยู่
อืม ตามไม่ลงแน่
ต่อให้สมมุตินะต่อให้ป้ามีเสื้อชูชีพนะ ป้าก็ไม่ควรลงเพราะว่า ตอนนี้ป้ายังควบคุมความดันไม่ได้ นี่ไงตาดสะดอ
ห้ามกระโดดน้ำเนาะ
เพราะว่าข้างล่างเป็นหินไง อ๋อก็คือทางเมื่อกี้ไง
ตาดสะดอ
ไหนดูป้ายสิ ตาด ไม่รู้คำว่าตาดภาษาเหนือแปลว่าอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อาจจะเป็นคำว่าหาดมั้ง หาดหาด
ไม่รู้อาจจะเป็นภาษาอีก้อเขาบอก
อืมไม่รู้นะ
ไม่รู้ แล้วไปเหอะไปเหอะ
หรือเออเออตาดนี่อาจจะแปลว่าแม่นะเอ้ไอ้น้ำตกปะ
เหรอ
ตาดนี่อาจจะหมายถึงน้ำตก
อืมอืม
ตาดสะดอโอ้ ดูสีดูสีดูสี ดูสีดูสี โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ที่ลงมา ปะ เมื่อกี้ที่ที่เขากั้นเชือกไว้อะ
ใช่ใช่
เห็นไหมที่กั้นเชือกไว้คือตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอ้
เขากลัวลื่นตกมา
ตรงนี้สวยมากเลยเนี่ย โห
คือมีป่าด้วย
โหดูน้ำเลย สุดยอด
ปลามจะมีอะไรกินเหรอเนี่ย
สุดยอดดูน้ำดูน้ำดูน้ำใส นี่นี่คือบริเวณตาดสะดอนะครับ ข้างบนนั้นก็คือน้ำตกที่ไหลลงมาจากก้อนหลวงเมื่อกี้เราเดินมาแล้วเขา เอาเชือกฟางกั้นอะเนาะ
ใช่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 
คงกั้นไว้ให้รู้ว่าอย่าเดินไปละพอละเพราะถ้าเดินมาพลาดมาคือตรงนี้ลงมาก็คือตรงนี้
กลัวมันลื่น
เออแล้วดูข้างลงดิโอ้ สวยไหม เห็นปลาอยู่ไม่กี่ตัวเฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่กี่ตัวดิ
เออ
ไม่ใช่ไม่กี่ตัวนะหลายตัวอยู่นะ
เออเออ
โอ้เห็นปลาไหมครับ เห็นปลาไหม โอ้ตรงนี้เสี่ยงอันตรายนะ ยื่นไปไม่ได้ไกลแต่เดี๋ยวยื่นนี้ดีกว่า เห็นปลาไหมเห็นปลาไหม นี่เห็นปลาไหม น่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบตัวได้นะ ดูลักษณะแล้วน่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบตัวได้ตอนนี้อุณหภูมิ จากตอนแรกตอนเช้าที่ต้องใส่เสื้อสองชั้นใช่ไหม ตอนนี้ก็ร้อนละ <laughs> เริ่มแบบ เริ่มมีแดดละ